พี่น้องเพิ่งแบบไม่นะแม่เนาะ
กินข้าวปลากินข้าวปลาพี่น้องกินข้าวอยู่เชียงไฮ้เชียงนา
เอา ขออนุญาตพี่น้อง
ข้าวอยู่เชียงนา
สวัสดีครับพี่น้อง ใส่แป้งนัว สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แรงนี่นะจ้าคิดอะไรยังสู้กันกินแบบพี่น้องเลยแต่ว่าหนึ่งเขาก้อนพี่น้อง ก่อนจะได้ยังสู้กินแซ่บๆกันหนึ่งเขาก้อนพี่น้องเลยไฟกากาเลยเนาะพี่น้องเนาะอุ้มเห็นยังไงนะ
ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าให้เพิ่นพี่น้อง
มดจะได้ไม่กัดรองเท้าพุทธ
เอาใส่รองเท้าให้เพิ่น เหรียญบัตรนี่ ย่านว่ามีมดมีหยังเนาะ
แม่น
ย่านมีมดกัดพี่น้อง
ก่อนเด้อ
ย่านมีแมงงอดแมงเงา ติ๊กดีบ่พี่น้อง แรงอ่ะพานเห็ดแนวอยู่แนวกินสู้กันกินเนาะพี่น้องเนาะ แม่ละอุ่นข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง อุ่นแบบใส่หวดเลยทีแม่
เอออุ่นหนึ่งใส่หัวเลย
อันนั้นก็ดีอันนั้นก็ใส่เข่าพี่น้อง
ใส่เขาแล้ว
นี่บ่าวเพชรจีไทยทอดวิถีชีวิตบ้านๆให้เบิ่งเลยพี่น้อง
มันแกงหน่อไม้
ครับ นี่ก็เทียงหน้าเฮาก็อยากโอ้เดี๋ยวไปเสียบไฟเทียงหน้าให้ก่อนเด้อพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง บ่าวเพชรไปเสียบไฟให้ลืมเสียบไฟพี่น้องเพราะว่า มันคือมืดแท้เนาะ กินนี่ยังกันนะ
กินยังวะเต้าหู้
<laughs> เต้าหู้พี่น้อง
เต้าหู้พี่น้อง
ครับ แล้วแม่ขั้วน้อยๆนะเฮ็ดซอยเจ้าหรือทำลายของเจ้าเนี่ย
จ้ะ
<laughs>
กินประกอบมัน
เอาเฮ็ดแนวกินสู้แม่กินพี่น้อง
เห็นอะไร
พี่น้องเพิ่นแม่กับลูกกำลังสิพากันแกงหน่อไม้สู่พาลุงกินน้ำกันเด้อพี่น้องบรรยากาศดีๆเติมทานพี่น้อง เติมทานเข้าไป มันจะแกงหน่อไม้สู่ลุงพากินมานี่
น้ำแรงพี่น้อง มันมีน้องกินอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กินแกงหน่อไม้อีกแล้ว
<laughs>
มียังจะกินเนาะ
แม่นครับ
พอได้นอนรับ
โอ้กับของแซ่บแล้วค่อยว่า
ผัวเมียมันน้ำกันย้อนแกงไก่แกงหน่อไม้นี่แหละแต่หึงเพิ่นว่า
ว่าเรียนว่าพี่น้อง
เป็นมอนห่อนเด้อพี่น้องใส่
เออสาวหมาล่ำเก่าเลยพี่น้อง <laughs> ว่าเป็นเบาเล่นซิดอก
โอ้ตาภาษาผู้เฒ่า
แน่แล้วใส่สบายสบาย
แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
มันสบายมันงามเลยนะผมว่าสบายสบาย พี่น้อง นักฟุตบอลบัดนี้ <laughs> เตะบอลบ่
อันนี้ก็ตีบอลกับแม่บ่
เอา
เตะลงหมอแกงทำไมอีกแล้วเฮ้ย
<laughs> ไงพี่น้อง
เข่านะ
ใส่รองเท้าสิเตะบอลนะวันนี้ นั่น
สีฟ้า
สีฟ้า
แดง
เอาขึ้นไปเล่นมุมนั่นบัดนี้ เดือดได้ยัง
ยัง
เอาพี่น้อง วันนี้บ่าวเพชรอยากให้เบิ่งบรรยากาศแบบนี้ เปลี่ยนบรรยากาศในการถ่ายคลิปใหม่ กำลังแกงหน่อไม้สู่พี่สู่น้องกิน บ่ได้ถ่ายเถียงนาแบบภาพแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วเนาะ ใส่หยังกันครับ
ปลาร้า
ใส่ปลาร้าพี่น้อง
ใส่ปลาแดก
บรรยากาศปานอยู่ท้องไร่ท้องนาพี่น้องนะแม่เนาะ ใส่บวบ บวบผักขะแยง
แกงแบบธรรมชาติ บ่ได้มีหยังเลย ไปตลาดกับบ่ทันเห็ดทันหอนค่ำเลย ได้หมากบวบเนี่ย กับผักขะแยงนี่พี่น้อง
มื้อนี้บ่าวเพชรให้พี่น้องเห็นมุมแบบธรรมชาติแบบ คือจั่งเฮาเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ตอนเฮาเฮ็ดคลิปแรกๆ เลย บ่าวเพชรก็ถ่ายแบบนี้แหละ ตอนเฮ็ดคลิปแรกๆ ปีแรกที่ ปี 2017 บ่าวเพชรเปิดช่องยูทูบสาวลาวบ่าวอีสาน วันที่ 3 ตุลาคม บ่าวเพชรเปิดช่องสาวลาวบ่าวอีสาน ก็ถ่ายแบบนี้นะพี่น้อง แบบบ้านๆ แบบมีหยังก็เฮ็ดแบบสบายๆ
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี
แม่ครัวมลก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> อยู่แบบง่ายๆ
ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา
เฮ็ดอยู่เดิ่นแบบนี้แม่นบ่แม่ เนาะ กินก็ได้ตะกี้
ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ ชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย <laughs> โอมให้หน้ากูงามคือดังพระเมรุ
เพื่อน
ให้แขน
ร้องให้ถูกนะ
งามดังเขา ความทุกข์ในใจลูก เบิ่งแม่หม้อก็พดบอกบอก
ใส่แป้งนัว ค่ำมาแลงมาพี่น้อง ก็มีกันอยู่แค่นี้แหละ ส่วนแม่กับลิลลี่น่ะขึ้นบ้านแล้ว มาเทศแล้วจังสิเอิ้นมากินพี่น้อง เฒ่าแม่เราเป็นคนไปหาเด้อหน่อไม้มื้อนี้ ส่วนบ่าวเปียกกับสาวมนต์ก็สิมาแกงสู่แม่กิน แยกกันเฮ็ดคนละหน้าที่ แต่ว่าตอนไปหาน่ะก็บ่ให้เลาไปดอกบอกเราแล้ว อยากไปพี่น้องเพิ่นว่ามันอยากไปถ่ายคลิปให้ป้าลุงเบิ่งเพิ่นว่า ใช้ผักหยัง
ผักขะแยง
โอเค เอาบัดเฮ็ดหยังอีกบัด
ย่างปลาอีฮือ
โอ้ยจะไม่เฮ็ดคือจังงานวัดแท้เนาะ บัดนี้คือจังก่อนไปเที่ยวงานวัดแท้เนาะบัดนี้ นอนพี่น้องเดี๋ยวให้นั่งกีก่อน กีปลาหมึกกับหลาน นั่งกินนี่เลยพี่น้องมื้อนี้
ตรงนี้จ้า
ครับมานั่งมุดตรงนี้เลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีเด้อค่ะ
กินแบบนี้เด้อบาดนี้เด้อ กินข้าวแกงหน่อไม้นำกันเด้อ
ครับ มื้อนี้เอาพี่น้องเบิ่งแบบใหม่เนาะแม่เนาะ
กินข้าวปลากินข้าวปลาพี่น้องกินข้าวอยู่เชียงไฮ้เชียงนา
เอา ขออนุญาตพี่น้อง
ข้าวอยู่เชียงนา
สวัสดีครับพี่น้อง ทำไมฝีมือสาวมน
แซ่บบ่แซ่บเด้อกินมาเด้อ
ชิมเบิ่ง <laughs> ตื่นแนว
พริกอันนี้เผ็ดอะไรเนาะ
โอ้สุดยอดพี่น้อง
เผ็ดบ่
เผ็ด
แซ่บบ่
ยอดแซ่บบ่แม่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ทาน
โตมาเผ็ดแท้
อืม
มาประมาณ10หน่วย
เป็นน้ำหมักเผ็ดเด้อ หมักเผ็ดอันนี้หมักเผ็ดน้ำหมอก
ทำหมอกตกใส่ไม่ได้เผ็ดแต่กี้เห็นบ่เผ็ด
เผ็ดน้ำหมอก
ไปกินซื่อๆหวานๆ
ช่องต้นเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อกับพริกเลยนะพี่น้อง โชคดีหมักพริกแพงๆในตลาดนะ
ใครออกเลย ออก
อยู่ในห้อง
อืม
ดูนางการ์ตูน
มันไปชนดอก เปิดจอทัดให้เบิ่งอยู่ในห้องพุ่น
มันกระตุนก็สืบใจแล้วหัวเงางักงักงักฮะ
อืม
มักให้แล้วก็กระตุน หัวน้ำ ช้อนน้ำอีก
อืม
อ๋อ
ไม่ต้องซื้อ เย็ดไปแป๊บเดียว ข้างหมอไว้ก่อนโลด
อืมบ่อึดเดียว
ไป
<laughs>
อืม น้ำมันแซ่บอีก บ้านถ้าเสือบ่ได้กินแล้วกัน ซื้อกิน
มันบ่มีแล้วเนาะต่ำค่ะมันสูงหมดล่ะ
อืม
ของเหี่ยวล่ะ
แล้ว
อืม
มันข่าวเดือนเก่าเดือน10เลยเด้
อืม
จะแรงแล้วบัด
มันจะหาแมงมาแกงอะไรแบบ
เนี่ย
แกงน้ำมันน้ำหมูแห้งแค่เดือน12เดือน11 เดือน 12
มันหอมละ หอม
เดือน11เดือน12ในเขาเนี่ยคนนี้ค่ะ
ครับ
ไอ้น้อย
อืม
แกงแซ่บน้ำมันแซ่บ
อืม
ทำไมบางหม่องบ่แซ่บได้
ครับ
บ่คือกันได้ ไม่นี่แซ่บ บางหม่องเนี่ยมันสิแข็งแกแดยำกินเนี่ยบ่นัวบ่เนี่ยอย่างอันนี้ต้มแซ่บ
อืม
แกงก็แซ่บ
อืม
หวานจั่ว
หวาน
น้ำมันแกงแซ่บก็มีอ่ะ
อันนี้บางท้องถิ่นบ่แซ่บบ่แซ่บน้ำมันไหลนะ
อืมนั่นนะแม่
มันน้ำมันไหลเลยสิแซ่บคือกันบ่ บ่แซ่บ เป็นบางท้องถิ่น
เยอะ เอาเด้อพี่น้องทั่วโลก
มาปลาหมึกย่าง แซ่บ ปลาหมึกนะขอให้ดูห่างปลาหมึกแห้งดูหาโตละ300-400พุ่นน่ะ จำไม่ละ อืมลูกเลย
จบหน่อยมะ
อืมหอน้อยๆสี่ห้าโต
อืม
เนี่ยห่างมันไปรวมเป็นชั้นแนมเบิ่งค่ะนะตัวน้อยๆครับ
แต่มาพี่สาวที่เขาส่งมาให้เป็นพันหลายพันเนาะ
อืม
ของอยู่ห่างแพงหมดล่ะ เขาเสีย ภาษีแพง บนคายน่ะ
ครับ เขาเช่าที่แพงนะแม่ครับ
เขาที่แพงอยู่ห่างแพงหมดของอยู่ห่าง
อืม
คันมาของอยู่ห่างคือว่าดูดี
ครับ อืม
ราคานะแพ้ตัวละ700-800 พันป้าก็
อืมอยู่หอเขาแม่นะ
โอ้ย
ถ้าใส่ผักคาสิแซ่บกว่านี้เด้
อืม
ขึ้นอยู่ห่างบนชื่อเนาะ
ถ้าข้าวย่างเป็นบ่แซ่บเดี๋ยวคนตกทำ
บ่แซ่บก็สร้างแกงใส่หน่อไม้มันก็แซ่บ
ผักขะแยงแหละค่ะ
มันเข้ากันนี่
ผักขะแยง
ขะแยะบ่มี
ผักแยงก็
อืมคือ
อืม อ่า เอาเป็นอยากให้พี่น้องเห็นภาพรวมเห็นเทียงหน้าเห็นหยังเด้อพี่น้องกินน่ะ ไก่แม่ก็ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
พอดีสำเนียงกินพอดีหมดโลด แกงหน่อไม้นะแกงไร
อืมครับ
กินหมดได้ สำเนียงพอดีกินหมดเลยได้นี่
แหนงมันน่ะแซ่บ
แซ่บ
กับกระปอกก็เอาแต่อ่อนๆมัน เอาบ่ปอกแก่
อืม
ถ้าปอกแก่แล้วมันหยาบ กินกับเจ็บกระเพาะ
เห็ดหมกกินก็แซ่บน้ำมันไหล เมื่อนานไปหามาเห็ดหมก
หุ่นไปผู้พุ่นมาอื่นไปบอก
เห็ดหมกกิน ไป
ไปทางผู้พุ่น
ไปบ้านผมว่าไป
ไปส่งมาหน้ามาแล้วก็ผ่านไป
อืมได้อีแม่เรา ก็บ่อยากให้ย่างปานใดแล้วนั่น
ชูจำหนทาง
อ๋อ
ไม่ได้แบก ก้อนไม้จำหูหลากจำทาง ไปกระจอนเลยเขาหาเลย
ไป
หักเอาหักเอาเนาะ
กันย่างขึ้นน้ำพุแม่เราขึ้นบ่ได้หรอกย่างเนาะ
หุ่นผู้ขึ้นมาได้ดอก
ข่อยสะออนเนี่ยเขาไปหักเอาหักเอาเหรอสะออน
อืม
บ้านมันไม่กินนะ
แต่จะเอาแหนงมันน่ะบ่อึด
อืม
มาเอาไปมาเลือกเอาแต่หน่อมัน
โอ้ยเอาเลยแล้วแบบนี้ก็ได้มันค่อยไปนะขอบริเวณแล้ว
อืม
เบิดแล้ว
<laughs> มันยามบ่มีเนี่ยสูงมาได้ก็เกาะเอาเดี๋ยวบัดนี้
อืม
อ่า ตะกี้เนี่ยน้องม่นต์สมัย
เอามาต้มไปกินข้าวตู้เย็นแม่
ตะกี้สาวม่นต์พาบ่าวเพชรไปใส่ไม้กันสาวแล้วก็เอานะแม่เนาะเอาเกี้ยวผูกเอา
แมวมันจะกินข้าวกับแมวน้อย
อืมมาอยู่นำเฮาเหรอเด้
ข้าวละละมันกินอยู่บ่
มาอยู่นำเฮาเด้พี่น้องแมวเนาะ
บ่แม่
เอาละละกิน
ข้าวละละมันกินอยู่บ่
ที่ได้เลี้ยงเอาแล้วบัดนี้
ให้มันกินไงเด้อจะจนมัน
อืม โอ้ตัวเมียแล้วแม่ แม่นบ่
พวกนี้ลูกโถลูกชิ้นยังเหรอ พวกใส่
แต่ว่าแมวนี่มันคันมีหนูมีหยังนำเฮียนนี่
ปลากลางกลางปากกลางปลา
อืม
กินเยอะ
ลิลลี่แล้วหน้าที่ลิลลี่ <laughs> อยู่ตาหลัง <laughs> ลิลลี่มันคนเบิ่ง
เลี้ยงรถ
แมว
ได้บุญ
อืม
นี่ยังก็ให้มันกิน
บัดมันได้ลูกเผาเอาน้องมันน่ะ ได้น้องแม่น่ะคูณเด้อ น้องแมวนะ
นี่ไงน้อง
เอาไปให้หลวงปู่เพิ่นสูตรให้หลวงพ่อสูตรให้อยู่วัด เงินคำเข้ามาหาพอได้ก็ได้พอมีมีเด้อ
ครับ
คำคูณได้น้องแมวคันเพิ่นจะให้เนี่ยเพิ่นบ่กิน
ครับ
ต้องเบิ่งมันเวลาเพิ่นท้อง เอาตัวผู้หรือตัวแม่นี่
แม่
ตัวแม่บ่
ครับแม่นตัวแม่
เวลาท้องมันคลอดลูกหันต้องติดตามมัน เอาน้องมัน มาตากแดดเจ็ดแดดเจ็ดหมอก
พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะแม่เนาะฮ้อนแล้วพี่น้อง
บ่
เอาหลังไมค์กันพี่น้อง ไปพ้อใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีจ้า
จ้า บ๊ายบาย